หน้ามาให้เบิ่งดู
ยาย ยายเอ้ย
หลวงปู่คือใส่ได้
มาจังได
งวกหน้ามาเบิ่งให้มันเบิ่งด้วยน่ะ
ไว้ ขอท่านก็นั่นแม่
เอาเบิ่งคักๆก็ยาย
นั่นแล้วขอท่าน
เบิ่งคักๆดูเป็นแบบมันเป็นขอทานธรรมดาเด้
โอ้ ขอท่าน
เนี่ย แม่
เอามึงเลยมาเอิ้นข่อยว่าแม่หั่น เนื้อหมาทางไหนหั่น
แม่แม่แม่ตดสิพร้อม
ตายชื่อหมาได้หมด โอ้มันทางมากล้าเอิ้นผู้ขาว่าแม่แท้
มูแม่แม่ แม่แม่ปู
แม่มึงนั่นแหละไปหาเบิ่งดูน่ะ
ปู
ยัง
แม่
ไอ้แม่มึงนั่นแหละมึงนี่ยากมันปูยังกระดักกระดอแต่แล้วนี่
สร้างกล้ามาเอิ้นแม่ว่า ใครว่ามันเป็นเศรษฐี
ยัง
เป็นคนเจ้าหางต่างนี่มัน
ไอ้เหี้ย
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าลูกหมา
หาแม่มึงดูน่ะ กูสิเศร้าบวชมึงนี่ละ
เอา
เนี่ย ไอ้กูเรียนหลายตัวให้
หลวงปู่คือใส่ใจ
กูเศร้าบวชแล้วยากมันสูนี่ละ มึงไปหามันเมียมันเมียลูกกูมันน่ะ
อ๋อ แม่บ่เคยมีลูกเต้าจังสี่จังเสีย บางทีนะมันตายจากหัวใจที่เขาไปแต่โดนแล้ว แล้วมันจะออดซ่อนนั่นของพ่อทำ แต่ก็เดี๋ยวเด้หากินดีกว่านี้
ออดว่านแล้วลูกแล้วเดี๋ยวมึงขึ้นมาน่ะนะ
เนี่ย
มึงหูจักหยัง
มันจะมาเอิ้นกูเนี่ย
โอ้ ไอ้ตัวพวกดังแข้งคนนั้น ว่ามันซื่นแต่นี่ล่ะ แม่จะไหนน่ะผู้ใดน่ะนะ เพี่ยแม่มึงอะ เนี่ยโอ้ทุกคนคือไก่ที่ไข่แต่แบบนี้ไง
เนี่ย
เอา
ยังถือขากูแม่ แม่
อ๋อ
โอ้ยพูดน่ะแม่นี่โอ้ย เนี่ย ถ้ากูเป็นผู้ชาย นี่แม่แม่มึงเนี่ย
น่าเอ้ยมาลีมึงมาเบิ่งลูก มึงมาเบิ่งขอทานลูกจะเป็น
ขอทาน
โอ้ย ลุงผายมันไหม
โอ้ยขอมันเป็นแต่ขี้เดียดเนี่ย
เป็นตา
ผู้ใดดีไซเนอร์สุดนั่นเนี่ย
จัก
แม่แต่ว่าเหลียวเบิ่งหน้าก็ส่งขุ่น
เฮ้ยมันก็ขุ่นยังบอก
ว่ามันกูจีได้กี่เดือนแล้วมั้ง
โอ้ย แต่เลือดตัวนี้เบิ่งราคาลังเทียกันเลย
มาหยัง
พ่อแม่เอ้ยชีวิตคงจบสิ้น
พี่บ้ากันนั่งเต็มอยู่
เสียไปอย่างมืด
มาในวัดในว่าโอ้ยมหากวนหลวงพ่อ เอา
แม่
แม่จังไหนดูนี่เศร้าเป็นกระโดดแล้วเด้อ
แม่
ยุบ อย่ามาจับมือสกปรกนะ กูมีสุดเดียว มึงว่าทำไมมึงกลับไปทางนั้นในวัดว่าอารามเนี่ยมึงมาหาเหตุ
ตัวของเขากระสิ้นกา
อย่างเดียว
แม่ แม่
เอา มึงมาเถอะ มึงมาเอิ้นหาผู้ใดแม่ ฮะ อันนี้แม่กูนี่เนี่ยแม่กูนี่
เงินกระเสียเมียเบาโตเจ้าดอกไหลหนี
ไปเลยไปเลย มึงว่าไหนไปท่านเลย
เมื่อได้โนเมียของผมผู้ก้อนกี่ ประดูดังเทวดาลงมานยายิ่งหลวงจังเป็นทรมานนาย เมียไม่สวมเขาให้
สมน้ำหนามึงแน่
ให้มามองกายหมู่ เกียรติศักดิ์ศรีบ่เหลืออยู่ มองหน้าไผ บ่ทั่วเท่า
ผู้ใดสิมองหนามึงครับ
คน เว้าดอกสาลือ นี่นา
เมื่อเห็นว่าหลวงพ่อนั่งจนเทินอยู่
มันจะเป็นหลวงพ่อกูสิกแล้ว
สีก็บอก
สึกแล้วเนี่ยมันทุ่มเนี่ย
แต่ว่าอยู่สุดเจ้าก็เป็นสั่นซะนี่
เอา นี่ขันดอกไม้ ไปขอเขามาแล้วลูกเลย ดอกไม้เป้า
โอ้มันมีดอกไม้เยอะ
เออนั่นน่ะมีดอกไม้นั่นน่ะขันดอกไม้แท้นั่นน่ะ
ดอกไม้ทิพย์บ่
แล้วสิรับขันมึงวะ มึงสำนึกผิดแล้วโอ้ย
มึงจับในบ่มึงเฮ็ดหยังกับผู้กูไว้นะ
เออ
จับบ่ได้จักอย่าง
บอกคนรวยไง บอกคนรวยแบบเสียบอกโง่ลืมตัวคนลืมตัวโง่ลืมตีน
แม่น
สูญหลายกูเว้าผิดตัวเนาะ ไปมึงมาทางไหนมึงกลับไปทางนั้นเลย ออกจากบ้านจากเฮือนจากสร้างจากวัดจากว่าของกูไป
มาดิ
สันดาน
เจ้าใจอ่อนนะแม่ เจ้าจำได้ว่าไม่ให้กับเจ้าทำไง
ในหัวใจยายจำปานั้นมันคง คือเห็นวันลูกไม้ดา มึงบอกว่าสิกลับมาเริ่มต้นตั้งโตไม่เศร้าทั้งปีกตีบักสันดานหมา
เอาแม่ละครับแม่
แม่นมึงเอาหยังคิดบักนาที่อย่ามาเว้า
ใจแข็งๆไว้แม่ใจแข็งๆไว้
ที่ดวงจันทร์ก็คือกัน กันเที่ยวผัวก่อนอย่ามาว่านี้เท่างา กูนี่บ่แม่นบ้าอย่ามาเว้าให้เขากัน
อ๋อเป็นตาเล็ดตนแต่ตอนน้อยมือเศร้าใหญ่เลยฮะ
สูสองคนก็คือกันจำได้บ่ ว่าสูหนีตั้งแต่กี่16 ปีสูจำจับข้อเด้จำไปเด้
ขามาหลุดแม่ขามาหลุด มันมาเป็นลูกเจ้าแล้ว
บอกว่าใส่เพชรเนี่ยใส่เพชรเนี่ย เต็มแขนกูละบัด เลิศสุมือสุมือ
จังละหัวหน้าสิเพิ่มค่าโตให้
มือนี่ละงานยก
อีดวงจันทร์ขันเจ้าผัวก่อนอย่ามาวันนี้เท่านากูนี่บ่แม่นว่าอย่ามาเว่าให้เกากัน
จะลูกกูละเฮงสอดแจง
กูนอนไข่อยู่บ้านมึงบ่เอาดอกเข้า
ขาว่าคือแล้วแม่ สมน้ำหนามันดีเนาะ เอาแห้งกว่านี้ไม่แห้งกว่านี้ ก็เบิดแห้งสักทีดีเลย
อีดวงจันทร์ไปหาหอดบ่ทานพ่อดี แอบมึงตีแอบมึงขา
เอามันกระขักรถเอาเพื่อผมนะแม่
กูเป็นบ้านดาคือหมาน้อยอยู่ใจไร
ไปบอกว่าเจ้าจะหายใจแข็งแข็งไว้อย่างเดียวนี่แม่
กูทน
ศูนย์ก็ยังไห้แม่ล่ะเนาะอีแม่เราสิไห้น้ำเนี่ย
เอากูลุกแม่สู้
กูนี่มาตั้งแต่
เอาซุ่มอยู่ในบ้านคือได้ดอกมาฟังล่ำเถอะเนาะ
มาให้เกาใจ ลงขึ้นไปจะขึ้นหน่อย ลงนี้ไปจะขึ้นหน่อยอย่ามาคอยละคนเดียว ขันสมมาใบเดียวที่เตะพาตัง
แม่
วันเดียวนา มึง สันดานหมา
แม่
สมก็มาเห็นเขาไว้กันแม่
รับขันดอกไม้ไอ้นาที่รถแม่
บอกกูว่าเอา วอนซ้อน
จังใดเพิ่นก็เป็นลูกเจ้าตัวแม่
ลูกกูว่ามี
อ้าว
ลูกก็สร้างกับลูกนี่ละคุณ ไม่อย่างพี่นางเดี๋ยวไปพุกไปไฟแล้วมันเหียงเลยนี่
จังใดเราก็กลับมาแล้วล่ะเอา
มันสิเป็นคือเก่าเหรอคนผู้เก่า
แม่เห็นที่อยู่นั่นเลยเป็นอย่างแม่
ดานหมาอ่อน
พระคุณแม่คงแม่ อยากเทเปรียบปราน แม่ทุกแม่ทรมาน แม่สงสาร เลี้ยง จากใครไหน จะมา เหมือนแกได้ไง วันเธอทูลไว้ เนื้อใดๆพระคุณของแม่
ป่านนี้จังสิผมคิดฮอดพระคุณแม่บ่
ภาคเพียรเลี้ยงลูกที่ถูกแม่สอนแกรักลูกแกแน่นอนสู้เย็นร้อน แกเลี้ยงลูกแก ความจนตนว่า เพียงใดแม่แกไม่
จะเข้าใจอ่อนนะแม่ใจแข็งไว้เจ้า
แกเลย
ไปถาม
แกนะ คงไม่ ลูกอยู่ในคันแม่นั้น ลำบาก ถึงยามตกยาก แม่ทนทุกข์ร้อนทวี รวมดิน รูปฟ้า จะดังแม่ไม่มี แม่เราผู้นี้ ลูกจะมีแม่เพียงผู้เดียว แฟนเพลงกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทน ทุกตัวเป็น คนเดียวเท่านี้ เรา มีแม่เราผู้เดียว เคยเล่า
อีบ้าใส่เงินมาเป็นเว้ย
จะเลี้ยว แม่ผู้เดียวแม่ก็ผู้ ใด
เจ้าบ่ต้องใจอ่อนแม่ ผมมีบางที่กับว่าตายแต่ผมสิเลี้ยงบางแม่
ที่รับฉันแม่
เฮ็ดใจแข็งๆไว้โลด
แฟนเพลงกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทน ทุกตัวเป็น คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียว ใครเล่า จะเลี้ยว แม่ผู้เดียว แม่ของผู้ใด
แม่ ถ้าขาดดอกไม้น้ำไอนะพี่จ้ะแม่ แม่
แม่บ่อยนะที่อยู่นั่นนะที่เก็บเราไป กราบตีนแม่ นะที่เป็นคนสัว
มึงเตะมาขันหาขันสิบขันเช้ากูก็บ่เอา
นะที่ขอไปตามทางของนะที่จะเม
ไป ลงจากเฮือนกูไป
สิกลับตัวได้อีหลีบ่
กลับมาแล้วครับแม่
เฮือนกูนี่มันหลังน้อย มันผสมสังสีสู
ฮุบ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 
ลา
รับที่บ้านนะรับที่บ้านนะลูก
ลา
เบิ่งส่งขึ้นเป็นตาลิโตนอยู่แม่
พออีมา มาอีพออีมาแม่เอาหัวเสียมึงกูอันกูแนวอีมาลูกอีมา
เจ้าใจอ่อนแล้วบ่แม่
ลูกเนี่ยนะลูกสูกับลูกมันกับลูก
ผมก็ว่าอยู่ดอกงานเทื่อมันสิกลับ
มาแม่สักค
ตัวกลับใจได้อีหลีบ่
มาอีพออีมา ทางมันเถอะลูกอโหสิกรรมไม่ไอ
ว่าผมก็เบิ่งผมก็เลยโตนอยู่ดอกแม่ผมก็ท้าเว้าซื่อๆดอก ถ้าเราสำนึก ได้อีหลี ผมก็ฮักเราคือเก่านั่นล่ะแม่ เราเป็นบ้าเราใส่เงินบ่เป็นผมเป็นจังใส่เป็นโอ้ยผมรักเมืองไทยเอาละ
แม่อโหสิมึงกูอันกูแนวได้ลูกเด้อ
โบนัสพิเศษรอบแรก สิบ่ได้เครื่องเดียวบ่ไอ้2 บาท
ความการุณคุณเกือ เนื้อมันดาในบ่ อยู่ในโลกเจ้านี่มีแค่แม่ผู้เดียว แม่บอกให้คดเดียวเกี่ยวคำกะจำคืน หากคืนทั้ง ก็บองมัดกระบองประจำมือ อาศัยมือทั้งสองข้าง ทางดันในฟันโกน คำแพงเอ๋ย ลูก 10 คน 20 คน แม่กะทนสุดเสียง ให้เพียงกำนกเอ่ยกัน แม่กินมื้อละปั้นน้ำจ้ำแจ่ว เต็มเล่มตา